ยิ่งใหญ่กึกก้องอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองเนื่องในวันครบรอบคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ยอดปิยธรรมโมและหลวงพ่อสมิงจักกะวโรณวัดหนองจิกตำบลบ่อแร่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันศุกร์ที่ 15 วันเสาร์ที่ 16 และวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำ วันขึ้น 4 ค่ำ และวันขึ้น 5 ค่ำเดือนอ้าย มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน
ปริตวานะเมตตา
วันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม เวลา 17 นาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์เย็น ภายในงาน ทางวัดได้จัดให้มีลานบุญลานกุศล ขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง เพื่อกราบนมัสการขอพร ปิดทอง หลวงปู่ยอด และหลวงพ่อสมิง งานในภาคกลางคืน คืนวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะตั้มกิติโชติพร้อมวงดนตรีคอนเสิร์ตชุดใหญ่ แสงสีเสียงเต็มระบบ
ก่อนประเดิมเริ่มบรรเลงเพลงออกแขก เป็นของแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข ทั้งดนตรีปีชวาน่าครึ้มใจ แสดงที่ไรเริ่มที่แรกแขกทุกที
วันเสาร์ที่ 16 และวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม งานในภาคกลางคืน
เฮ้ย
ฮัชชา
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า ใครมาจ๊ะ
ใครมา
ทั้งสองคืน ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย แห่งเมืองชาละวัน จังหวัดพิจิตรลิเกคณะคุณปอปากควาย
สดับน้องสาวเจ้าสั่งสอนน้องเอ๋ยรีบถอนวาทะ
ฉันพูดเรื่องจริงอ่ะ
อย่าทำปากสัว ยั่วโทสะ มาขัดจังหวะ ร้องของ ถ้าไม่ใช่ น้องสาวแล้วจะเป็นศพ อย่ามา ประจบสอพรอสอพรอ
ติดต่อจองร้านค้าได้ที่อาจารย์เจมส์โทร 0963031735 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเปิดจองร้านค้าวันที่ 9 ธันวาคม ปิดจองร้านค้าวันที่ 12 ธันวาคม อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันศุกร์ที่ 15 วันเสาร์ที่ 16 และวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง เนื่องในวันครบรอบคล้ายวันมรณภาพ หลวงปู่ยอด ปิยธรรมโม และหลวงพ่อสมิง จักกะวโร ณ วัดหนองจิก ตำบลบ่อแร่ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท
ศาสนาสอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางข้างสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน เกิดแก่เจ็บ ตายพระว่าไม่เที่ยงสังขารจะเลี่ยงหลีกไม่พ้น มา